ตลาดนะคะ
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ดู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 ค่ะ <laughs> ทำไมต้องสะบัดสะบัดด้วยล่ะผม <laughs> เพราะมันนุ่ม วันนี้จินตราพอลล่ามาจ่ายตลาดนะคะ พาจินตราพอลล่ามาจ่ายตลาด
หลอกกูเด้อเนี้ยงมีป้าจดถุง
ฮะ
ด้วย ไม่เยอะยืนเจ๊เลยเนาะมีปะเนาะ
เออ
ถุงละกี่บาท
มันจะใช้หมดไหม
หมัดหรือหมัด
ก็แล้วแต่ก็พูดถึงที่ยันที่นี่ มาเดี๋ยวยายขอเลือกซื้อก่อนนะ อันนี้คือไป เอ่อ พิมพาพิมพาทำบุญกระดูกให้แม่เนาะพิมพา อันนี้ยายมาจ่ายตลาด
เขาบอกว่า ไปก็อะไรไปด้วยเลยยังไม่คิดเลยเนาะ
จินตราหิวน้ำหรือยังคะ ไปซื้อน้ำกินไป
ค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อให้
เลยเลยร้านนะเอาของไปเก็บก่อนเนาะมันหนัก นี่ พามาเดินตลาดนะคะ วันนี้ ใจตลาดไปทำบุญ
ยาว
อืม
เดี๋ยวถามคนขายก่อนอีหนูถั่วถั่วยาวถุงเล็กกี่บาท ถามกันเลยยาย นี่ถั่วยาวถุงเล็กกี่บาท
แต่แรงความตูนแม่
อ่าห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบ
ฝน ก็ไม่แพงนะเจนถั่วฝักยาวถุงละห้าสิบบาท
นี่ เนี่ย
ถั่วฝักยาวห้าสิบบาทก็ไม่แพงนะ ถั่วฝักยาวถุงละห้าสิบบาท
เออเอาเอาเนื้อเช็คบ้านอยู่โมโมเหลือมั้ย
บวบไปแกงเลียงเนาะไอ้แกงไอ้นั่นเนาะแกง ผู้บวบไม่ค่อยไอ้นั่นเลยอ่ะ
อันสวยอยู่ข้างในนะ
อันสวยอยู่ข้างในเออ คนสวยต้องเอาสวยๆ
ยี่
เอา
เนี่ย
เออนี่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 
ในในเลยจ้ะ
เฮ้ย
ปลา เธอไปปลากินก่อน แต่แต่เยอะนะ แต่เอาไปทำปูยิงเยอะเฮ้ย
นาระปู นี่ระปูมีถุงเดียวอ๋อถุงถุงเดียวพอมา ใช่ไหม ไปแล้วเพื่อนๆฮะ อะไรนะ หมดไปสองหมื่นพอดีเกือบเกือบโอ้ยทำให้มันดีๆหน่อยแล้วหน่อยมะเขือดูหน่อยฮิไปดูมะเขือด้านโน้นกลัวจังเลย ไปกลางๆหน่อย
นี่แหละได้ไหม
ตรงกลางตรงนั้นไม่ได้เหรอ ตรง
มะเขือมันไม่ตกหรอกไม่ตกหรอก
นี่อันนี้กะหล่ำปีตรงกลาง
มันจะแอดลวกไหม
เอาลก
ไม่เป็นไรเนาะ
เออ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 
อ่ะได้อยู่
เนาะ ไป
ตกมันก็ใจเย็นตกเยอะ
หืม ไอเดอร์ยกยกยก
ทั่วหมดแล้วแต่พวกไว้ข้างในก่อน
เดี๋ยวไว้แล้วบ้าง
ไปละจะพองคืนค่ะ
ใช้รถเข็นใช้รถเข็นมาไอ้อ้วน โอ
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
้ยผมเป็นน้อยๆเจ้าเอ้ยออกกำลังกายตัดย่างดีกว่าไอ้คนนี้นะ อันนั้นมัน
มัน
สองสองกว่าสองกว่า
มันมันไม่เก่งเลย อันแตงโมนี่เอาเราไปในบ้านก็ไม่เคยไป ไปนอนมันเลยเอาเดียวเนี่ยนะ เดี๋ยวของลงก่อนนะคะ
โอ้ยดีเกกาดู
โอ้โหคนใจอ้วนเนื้ออะไร
เนื้อ
เล่นเลยใครยิงเพลงเลย
เกือบจะเนาะลบบ้านนายยอม
ยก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  จินบ้านกระเป๋าลอยยังมาจอตุกไอ้บัตรไรจะเอาอะไรจิน
มีหอนมากน้ำ โอ้ยอันนี้แน่นอนพักนอนตรงชอบแน่ เอาพริกพวกนี้จะเลี้ยงแต่น้ำพริกอย่างอื่นนี่ไม่ได้เลี้ยงอย่างอื่นเนี่ย หมูไม่ฆ่าแล้วตอนนี้ทำอะไรก็พริกอย่างอื่นเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็
ทำแต่น้ำพริกอย่างอื่น
เกษม
ก็นี่ไงนะว่า อันบอกกล้อง